ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ประกันสังคมเดือนมกราคมจ่ายกี่บาทนะครับหลายคนกังวลว่าจะมีการปรับเพิ่มไหมสำหรับการจ่ายเงินสมทบเนาะสตางค์ไปเช็คมาแล้วในเดือนนี้ในปีนี้ยังเท่าเดิมอยู่นะครับซึ่งการปรับเพิ่มเนี่ยจะเริ่มขึ้นในปี หกเก้า ก็คือปีหน้านั่นเองครับมสามสามยังจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิมมสามเก้าเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทมสี่สิบนะครับสามทางเลือกทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบ ทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อย ทางเลือกที่สาม สามร้อย บาทเหมือนเดิมเลยในปีนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับไม่ต้องเกรงใจคอมเมนต์คำถามของคุณมาใต้ล่างได้สตังค์และทีมงานจะไปตามข่าวให้ครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ